ข่าวสารจากฟ้าสวรรค์ มายังท่านวันนี้มีดังนี้ สวรรค์นั้นอยู่ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ลูกเอ๋ย เมื่อเจ้าเดินจับมือไปด้วยกันกับเราบนเส้นทางชีวิต เจ้าก็ได้สัมผัสถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดบนแผ่นดินสวรรค์ นั่นคือการได้อยู่ใกล้ชิดกับเรา เจ้ายังสามารถที่จะพบสวรรค์ได้ตามหนทางชีวิตของเจ้า เพราะโลกนี้สว่างไสวและมีชีวิตชีวาอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเรา แสงอาทิตย์ที่ทอแสงระยิบระยับปลุกใจของเจ้าให้ตื่นขึ้น และการย้ำเตือนให้เจ้าระลึกถึงความสว่างอันอัศจรรย์ของเรา มวลหมู่นกและดอกไม้ อีกทั้งต้นไม้และท้องฟ้า ต่างยกย่องและสรรเสริญนามบริสุทธิ์ของเรา ลูกเอ๋ย จงให้ตาและหูของเจ้าเปิดกว้างอยู่เสมอ ในขณะที่เจ้าเดินไปด้วยกันกับเรา ณ ปลายทางชีวิตของเจ้า คือที่ตั้งของประตูสวรรค์ ลูกเอ๋ย มีเพียงเราเท่านั้นที่รู้ว่าเจ้าจะไปถึงที่นั่นเมื่อใด และเราก็กำลังเตรียมเจ้าให้พร้อมสำหรับทุกย่างก้าวที่เจ้ากำลังออกเดินไป การเชื่อวางใจในบ้านบนสวรรค์ที่เจ้าจะได้รับอย่างแน่นอน จะช่วยให้เจ้าเดินไปตามหนทางชีวิตได้อย่างมีสันติสุข และมีความชื่นชมยินดี ลูกเอ๋ย เจ้ารู้ดีว่า เจ้าจะไปถึงที่บ้านที่แท้จริงของเจ้า ในเวลาอันเหมาะสมของเรา ซึ่งไม่มีวันเร็วหรือช้าเกินไป จงให้ความหวังแห่งสวรรค์เป็นที่หนุนใจแก่เจ้า ในขณะที่เจ้าเดินไปตามหนทางแห่งชีวิตด้วยกันกับเรา ขอพระผู้เป็นเจ้า ทรงให้ท่านได้รับความชื่นชมยินดีสันติสุข ในความหวังในแผ่นดินสวรรค์ อาเมน